บทสาธยายธรรม เรื่อง ภิกขกะสูตร เมื่อภิกษุที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่การขอ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค พรามณสังยุต อุบาสกวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในความเป็นภิกษุที่แท้จริงทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่งซึ่งเป็นบทสนทนาที่แสดงให้เห็นถึงนิยามที่แท้จริงของความเป็นภิกษุ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ชี้ให้เห็นว่า ความเป็นภิกษุนั้นไม่ได้วัดกันที่การขอหรือการดำรงชีพด้วยการขอ แต่ต้องวัดกันที่คุณธรรมภายใน คือการลอยบาปและบุญได้โดยสิ้นเชิง พระสูตรนี้มีชื่อว่า ภิกขกะสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าภิกขกะแปลว่าผู้ขอหรือขอทาน เมื่อรวมกันแล้วภิกขกะสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยพราหมณ์ผู้เป็นขอทาน หัวใจของพระสูตรนี้คือการปฏิเสธความเข้าใจผิดของพราหมณ์ ที่พยายามจะตีเสมอพระองค์ด้วยการอ้างถึงการขอที่เหมือนกัน และทรงสถาปนานิยามของภิกษุในพระธรรมวินัยขึ้นมาใหม่ว่า คือผู้ที่ลอยเสียซึ่งบุญและบาปแล้ว มีพรหมจรรย์เป็นที่ไป และเที่ยวไปในโลกด้วยการพิจารณา ผู้ที่ประกอบด้วยคุณธรรมเช่นนี้แล จึงจะสมควรแก่ชื่อว่าเป็นภิกษุอย่างแท้จริง เพราะเป็นผู้ทำลายกิเลสได้แล้ว เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในวันหนึ่ง ภิกขกะพราหมณ์ ซึ่งก็คือพราหมณ์ผู้เป็นขอทาน ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค และหลังจากที่ได้สนทนาปราศัยกันพอสมควรแล้ว พราหมณ์นั้นก็ได้กราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ขอ ท่านก็เป็นผู้ขอ ในที่นี้เรามีอะไรที่แตกต่างกันเล่า คำกราบทูลนี้เป็นการพยายามจะตีเสมอพระองค์ โดยการมองเพียงรูปแบบภายนอกของการดำรงชีพ เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับแล้ว จึงได้ตรัสพระคาถาขึ้นว่า บุคคลจะชื่อว่าเป็นภิกษุ เพราะเหตุเพียงการเที่ยวขอผู้อื่น ก็หาไม่ ผู้ใดสมาทานธรรม อันมีกลิ่นเหม็น ผู้นั้นจะชื่อว่าเป็นภิกษุโดยแท้จริง ก็หาไม่ ส่วนผู้ใดในศาสนานี้ ลอยเสียซึ่งบุญและบาปแล้ว มีพรหมจรรย์เป็นที่ไป และเที่ยวไปในโลกด้วยการพิจารณา ผู้นั้นแล บัณฑิตเรียกว่าเป็นภิกษุอย่างแท้จริง เพราะเป็นผู้ทำลายกิเลสได้แล้ว เมื่อได้ทรงสดับพระธรรมเทศนา อันเป็นการทำลายทิฏฐิ และชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเช่นนี้แล้ว ภิกขกะพราหมณ์ก็ได้บังเกิดดวงตาเห็นธรรมในทันที และได้ความเลื่อมใสอย่างสุดซึ้ง จึงได้กราบทูลแสดงตนเป็นอุบาสก ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เรามองให้ทะลุถึงแก่นแท้ ขอให้เราจงอย่าได้ตัดสินคุณค่าของสมณะจากเพียงรูปแบบภายนอก เช่นการครองผ้ากาสาวพัสตร์หรือการดำรงชีพด้วยการบิณฑบาตเท่านั้น แต่จงมองไปที่คุณธรรมภายใน คือการละซึ่งบุญและบาป และการมีปัญญาเป็นเครื่องนำทาง และในขณะเดียวกัน ก็ขอให้เราจงหมั่นสำรวจตนเองอยู่เสมอว่า เรากำลังเป็นภิกษุโดยสมมุติ หรือกำลังภาคเพียรเพื่อจะเป็นภิกษุโดยปรมัตถ์อยู่ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้